IMAX นักเรียนมีเฮ สมาชิก MGen Student ซื้อตั๋วผ่าน Major App เริ่มต้นเพียง 119 บาทเท่านั้น เฉพาะรอบฉายวันที่ 12 ถึง 29 กันยายนนี้ ที่ไอคอนซีเนคอนิกบางกะปิซีเนเพล็กซ์และเอ็กซ์พลานาดแครายเท่านั้น สมาชิกบางจากกรีนไมล์แลกรับส่วนลด 100 บาท เพียง 499 คะแนน แลกรับได้แล้ววันนี้ถึง 15 มีนาคม 69 ซื้อบัตรชมรักสุดฟินเลเวล 999 กับยามาดะคุง ทุกที่นั่งรับทันทีสติกเกอร์และฟลายเออร์ Limited Edition 2 สัปดาห์ 2 แบบ เฉพาะเมเจอร์ที่ร่วมรายการก่อนสินค้าจะหมดเป๊ปซี่เคลียร์คอมโบเซ็ตเป๊ปซี่เคลียร์ซ่าท้าให้ลองเริ่มต้นเพียง 350 บาท ซื้อได้แล้ววันนี้ที่จุดจำหน่ายเครื่องดื่มเป๊ปซี่เฉพาะ majorcineplex ที่มีเครื่องดื่มเป๊ปซี่เท่านั้น 3 วันสุดท้ายอัศวินรัตติกาลสุดคุ้ม 22-24 กันยายนนี้ MGen Student เริ่มต้น 139 บาท และ MGen X เริ่มต้นเพียง 179 บาท รีบไปชมได้แล้ววันนี้ที่ IMAX ทุกสาขาทั่ว ซื้อตั๋วรักแบบไหนที่ใจตามหารอบตั้งแต่ 21 กันยายนนี้ทุกที่นั่งรับทันทีมินิโปสเตอร์จำนวน1ใบ ตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าสินค้าจะหมด ใหม่ป๊อปคอร์นรสลาบ ซีดนัวหอมข้าวคั่วจัดเต็ม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่บูธป๊อปคอร์นเมเจอร์นอกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ